ค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้วสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะคนหลังยังค่อยแบบ
แม่
hardcore พะนะปฏิว่าแม่
เล่นไปเล่นมาปฏิวัติ
มันดีดเนาะ
มัน
เออมันดีดเนาะ
ฉันควายฉันควายรู้ไหมฉันควาย
<laughs> เพิ่งเป็นนี่หยัง
รับไหวรับไหว
แล้วมาแล้วมา
รับไหวแล้ว
ปัดช่วงเลย
หันมาใส่หูก่อน
ปัดตัวละโขงเขาหูปั๊บมาเลย
เดี๋ยวอาจารย์ดนตรีต้องมา check sound อีกข้าวยังไม่ได้กินเลย
ซื้อเลยติ
เร็วๆค่ะ
อีหยังอีหยังกับบอซืนทำไทย
เอาแม่ไปล่ำไหวแม่ บริสุทธิ์แม่บริสุทธิ์
โอ้ยได้แล้ว
ว้าย
เร็วๆรับไหวโอ้ยอย่าโดน
แม่ อุ้ยมองอยู่ในกล่องเป็นสีฟ้าไม่ได้เป็นสีเขียวเด้
เฮ้ยสีฟ้าก็สวยเด้อ
เออเห็นปะเป็นสีฟ้าไหม
สีฟ้าก็สวย แม่สีฟ้าก็สวยนะสีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้ามันสวยมากเลยนะแม่สีฟ้าสวยมากเลย
เฮ้ยเจ้าเนี่ย มาสวนแล้ว
แม่สีฟ้าสวยมากเลยนะแม่สีฟ้าสวยมากเลย
เอาที
บ้านมานาก็ใส่สีขาวโอ้ยบ่ได้มีสูทสีขาวขโมยจังไหนอ่ะ
กลับขึ้นไปเปลี่ยนขาวชมพู่เจ้ามาเดี๋ยวนี้
ไปตัดทำไมเลย
เรามีจู เออ
ใส่มือได้นะลูก
<laughs> ปีหน้า ฤดูกาลน่ะ ครับผม เออริมไหว โอ้ยลำบาก แม่
ไอ้นำมันถอดได้
โอ้ย อาจจะวิ่นหัวนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่ากำลังยาง
นั่งด้วยกันน้องหนูเออนั่งเลยเลือกทำเลเลย20 5แผ่น20 บาท5แผ่นสีเข้าแบบเลย
เดี๋ยวพายางไปใส่หมองหันมันบ่มีปองออกเลยไดคันว่ายางอ้อมไปพุ่น แม่นนี่แม่ข้างหลังนี่แม่ออกไปนี่แม่ ไปพุ่นยางอ้อมไปพุ่นเด้พุ่น แม่น แปะไปพี่ละ ใส่
แผ่นคนละ5แผ่นเลยเอาให้ทันนะทันนะ20 บาท5แผ่น20 บาท5แผ่นสีเข้าแบบเลย
ไป คอยรอเหรอแม่มันต้องยางอ้อมไปพุ่นอ้อมศาลาออกไปพุ่น อ้าวเพลงเขาอ้าย อีห่ามึงเอ้ย <laughs> กูละสะดุดน้ำ ตี เออกลับมาจังมาเอิญเอาเหล้าเด้อ <laughs> แล้วเมียให้ โอ้ย <laughs> ไอ้ขออนุญาตหัวกวนนะเถอะ โอ้ยเขาเราไม่ยางพาเพิ่น เอา ที โอ้ยรถติดรถติด โอ้ยอย่าเหยียบหางข่อยเด้
โทษนะคะ
อย่างจ้าย่างย่าง <laughs> อ่ะรถติดรถติด สวย จ้าสิไปรำถวายจ้า เอา โอ้ย บ่บอกเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกหามเอ้ย ไม่แม่ อย่าเหยียบหางข่อยเด้อ <laughs> ก็สิบ่แม่นนี่ติ แม่นบ่ ฮอดแล้วค่ะพี่น้องว้าย ก็สิบ่ได้ย่างตีนเปิ่ม กลับติบัดนี้ เพลงลำวง <laughs> ลำวง <laughs> อ่ะ เออติดลิขสิทธิ์ <laughs> ฮะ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  เออเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ฮึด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  โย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  <laughs> ไป ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อันนี้ของท่านนะครับครับสักหน่อยเดี๋ยวนี้คณะรำจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมารำถวายเจ้าพ่อนะครับ
หือ บอกเก่าเด้อ
ชมความสวยความงามของ
พี่บอลซื้อให้ร้านเนี่ย
นักร้องนักรำนะครับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ท่านใดอยากจะชมความสวยความงามก็เรียนเชิญเลยครับ
ซื้อให้เนี่ย
ผู้ใดอยากเบิ่งอุ๋งอิงนะครับเด้อมาพี่นะครับเด้อ
อีกสอง โอ๊ย
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
แมนครับแมนแมน
หยุดเลยครับหยุดครับหยุดครับ
พี่ตุลู
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่ตุลู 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 โอ๊ยไปยังหู2 นาที
ก็เดี๋ยวจะยกเวทีให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้นะครับ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับกับทีมงานสมรักเจริญซาวด์นะครับ
ครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว รำถวายนะครับผมจะ ถ่ายให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ค่ะเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะขออนุญาตลำวงก่อนนะคะสวัสดีค่ะ